สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ เป็นวันหยุดนะครับผมจะ ไปวิ่งลาล่ามูฟนะครับตรวจสอบ สภาพรถนะครับเช็คระบบน้ำมันเครื่องนะครับ เช็คระบบน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกนะครับน้ำมัน power ระบบต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ เพื่อให้พร้อมในการ เดินทางนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวิ่งลาล่ามูฟนะครับมาดูกันว่าเราจะได้กี่งานครับวันนี้ เขาบอกว่าวันอาทิตย์ส่วนมากงานจะน้อยนะครับ แต่ว่า ก็ลองไปวิ่งดู ครับเช็คระบบ power น้ำหล่อเย็นนะครับแล้วก็น้ำมันเบรกแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ เป็นรายได้เสริมนะครับ สุภาษิตคงเบ้งนะครับเขาบอกว่า เป็นกระรอกต้องมี3โพรง นะครับคนเราก็เช่นกันนะครับ ต้องมีรายรับ อย่างน้อย2ทางหรือ3ทางนะครับถึงจะรอดเหนือมือมัจจุราช คงเบ่งได้กล่าวไว้ นะครับ ก็ทำไปครับเป็นอาชีพเสริมดีกว่าอยู่ห้องเฉยๆนะครับ วิ่งไป ได้วันละงาน2งานก็ยังดี นะครับ ต้องขับ รับไปเรื่อยๆมาดูกันเลยครับว่า วันนี้เราจะได้กี่งานนะครับกับ ลาล่ามูฟนะครับ มันอาจจะรายได้ไม่ได้มากนะครับแต่ว่ามันก็ เป็นรายได้เสริมของเรานะครับโอเค ตรวจสภาพรถพร้อม จะออกเดินทางแล้วไปดูกันครับว่าเราจะได้กี่งานวันนี้ไป นี่ครับงานแรกนะครับ รับไม้บัวนะครับ
เขียนมากูเราโล มีเชือกเอาไหมพี่
มีครับ
พี่อะไร
ครับ หมดแล้วใช่ไหมครับ เป็นไม้บัวนะฮะ เนี่ย กำลังรัดเชือก
เจ๊ยเจ๊เจ๊เลยโอ้ไงเยอะเจอพี่ที่โอ้
ตรงนี้เขาเรียกแถวอะไรครับนี่
นะครับ
ตรงนี้เขาเรียก
อ๋อตัวนี้เขาเรียกว่าแซ นี่ไง บางพู
อ๋อซอยบางโพ
ใช่
อ๋อซอยบางโพ เป็นที่ขายพวกไม้อย่างนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ใช่บางพูนี่เขาจะรู้หมดเลยว่าที่นี่มันจะเป็นเขาขายไหม
อ๋อ ครับโอเคครับ ไป เราไปดูที่ส่งกันเลยครับ ถึงที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่งสินค้านะครับนี่กำลังขนลงนะครับ ซึ่งไม่มีบริการยกนะครับ จากคนขับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลงไปแล้วนี่น่าจะเป็นที่ประกอบเฟอร์นิเจอร์ของเขา นี่เป็นซอยแคบมากเลยนะครับ ที่ซอยเข้ามาเนี่ย โอเคครับ งานแรก จบสมบูรณ์แบบรับตังค์ครับ มาดูงานที่สองกันครับว่า เป็นไงครับโอเคเลยครับ